สามสถานที่นะครับที่นิยมไว้ขอพรความรักในเมืองไทยนะครับและ มักจะได้ผลนะครับมีที่ไหนกันบ้างวันนี้ผมมาแนะนำให้ฟังกันนะครับผมก็วันนี้มาในโหมดสายมูนิดนึงนะครับก็เป็นเรื่องของความเชื่อเนาะแล้วก็เรื่องของอ่าเรียกว่าเกี่ยวกับเรื่องความรักนะครับผมก็คัดมาเลยสามสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องความรักนะและก็เรียกได้ว่าแหละ ส่งเสริมให้เราขอพรและมีโอกาสที่จะได้มากเป็นพิเศษนะครับมีสามที่ในกรุงเทพมีที่ไหนบ้างมาติดตามกันเลยนะครับผม สำหรับที่ที่แรกเลยนะครับที่ที่นิยมมากก็คือไหว้พระแม่ลักษมีนะครับที่เกสรวิลเลจนั่นเองนะครับผมตามตำนานนะครับพระแม่ลักษมีเนี่ยเป็นชายาคู่บารมีเลยนะผู้ซื่อสัตย์ด้วยนะครับของพระนารายณ์นั่นเองนะฮะดังนั้นพระแม่ลักษมีจึงเป็นตัวแทนหรือเป็นสัญลักษณ์ของความรักอันสมบูรณ์นะความรักอันซื่อสัตย์ความรักแท้และความรักเดียวใจเดียวด้วยนั่นเองนะครับดังนั้นพระแม่ลักษมีจึงเป็นหนึ่งในเทพีที่นิยมขอพรเรื่องความรักหากคุณต้องการได้คู่ครองที่รักคุณคนเดียวซื่อสัตย์ต่อคุณและเป็นรักแท้ของคุณนั่นเองนะครับสามารถไปไหว้ขอพรได้ที่เกสรวิลเลจนะครับตรงด้านหน้าตรงนั้นจะมีเป็นรูปปั้นนะครับที่บูชาของพระแม่ลักษมีอยู่สามารถไปไหว้ขอพรขอคู่ตรงนั้นได้เป็นอย่างดีครับสำหรับที่ที่สองนะครับนั่นก็คือพระแม่อุมาเทวีนะครับพระแม่อุมาเทวีตามตำนานนะครับท่านเป็นพระชายาของพระศิวะนะครับตามตำนานท่านสองท่านนี้ก็ถือว่าเป็นท่านที่มีความรักแก่กันและกันมากนะครับซื่อสัตย์มั่นคงและก็เป็นตำนานที่เล่าขานกันมาถึงเรื่องการให้ความรักแก่กันและกันอย่างมั่นคงนั่นเองก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะอีกหนึ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่นิยมมาขอเรื่องความรักถ้าหวังที่จะได้เจอคู่แท้คู่รักที่จริงใจต่อกันนั่นเองนะครับสำหรับท่านที่สนใจอยากจะขอพรความรักกับพระแม่อุมาเทวีนะครับสามารถไปได้ที่วัดแขกอยู่ตรงถนนสีลมนั่นเองนะครับตรงนั้นก็เป็นจุดที่นะมีรูปปั้นพระแม่อุมาเทวีแล้วก็เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์นับหน้าถือตากันกับคนทั่วไปจำนวนมากนะครับสามารถขอพรเรื่องความรักได้เป็นอย่างดีนะครับต่อไปสถานที่ที่สามนะครับที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องความรักและคนนิยมไปขออยู่ในกรุงเทพนะครับเอาแบบไทยๆกันบ้างนั่นก็คือศาลย่านาคนั่นเองนะครับหรือแม่นาคพระโขนงนั่นเองเนาะเรื่องตำนานของความรักของเขาเนี่ยเรารู้กันดีอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าเขาเป็นอ่าเป็นผู้หญิงที่รอคอยสามีกลับบ้านนะครับแล้วก็จนกระทั่งเสียชีวิตนะทั้งลูกนะครับตามตำนานก็คือเป็นผู้หญิงที่มีความรักที่ ที่เรียกได้ว่ามั่นคงต่อสามีมากๆนะครับถือว่าเป็นที่อีกที่หนึ่งที่คนนิยมไปขอความรักนะครับเหมือนกับว่าท่านย่าก็จะช่วยดลบันดาลให้กับคนที่ไม่สมหวังในความรักได้สมหวังไม่ให้เหมือนกับชีวิตของท่านนั่นเองนะครับสำหรับใครที่อยากจะขอพรแบบไทยๆนะครับก็สามารถไปได้ที่วัดมหาบุตรตรงพระโขนงนั่นเองนะครับ เอาละครับ อันนี้ก็เป็น สาม ที่ที่ผมคัดมาให้เป็นพิเศษเกี่ยวกับเรื่องการขอพรความรักเนาะ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่า อ้าว แล้วพระตรีมูรติล่ะครับ ที่เขานิยมไหว้กันที่เซ็นทรัลเวิลด์ จริงๆแล้วตามตำนานพระตรีมูรติไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับความรักเลย เดี๋ยวไว้จะมาเล่าให้ฟังในคลิปอื่นๆนะครับ ดังนั้น สาม ที่นี้ถ้าใครอยากได้ความรักดี ความรักแท้จริงแล้วก็แนะนำนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์เป็นที่พึ่งทางใจละกันนะครับ ให้ทุกท่านที่อยากมีความรักที่ดีไปเลือกไหว้เลือกบูชากันได้ตามสบายครับ